ถนนสี่เลนออสเตรเลียทุกคน บ่แม่นสี่เลนได้หกหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันข้างละสาม เกาะกลางน้อยมากเลย
สอง สองสาม sing song song.
เกาะกลางอะ เล็กนิดเดียวเนาะ
You like to sing?
บ่หรูหราหมาเห่าคือจั่ง ถนนเมืองไทยเดะแม่นหยังบ่เฒ่า
You like to sing song song?
โอ้ยเว้าไป
Fucking hurry up, you fucking idiots.
แน่เห็นบ่ ด่าเขาล่ะ
These fucking people ρε γαμώ τη μάνα τους γαμώ.
นี่ชาโรงงานชาลิสาเนาะทุก คนนะ
Στο διάλογο να
เออ
μη σας χέσω.
เอารถคันนี้มันก็บังอยู่เนาะนี่โรงงานเนาะ นี่โรงงานชาลิสาอยู่ตรงเนี้ย คันอัดคลิปยามใดเนาะไอ้จอนเราสิมักเว้าบ่ม่วนบ่
Τραβάω σήμερα, τραβάω σήμερα ρε.
ม่วนเนาะทุกคนเนาะ เราจะด่าไปนำทางอะ ไอ้จอน นี่โชเฟอร์ชาลิสา ยุมกันไป นำทางทุกคนน่ะเห็นปะ
Enough, mate.
ยุมกันไปคันพอตั้งแต่ข้อยสตาร์ทวิดีโอแล้วก็ เมี้ยนก็โลดเดะ อันนี้เป็น เขาเจ้าขยายถนนตรงอ่า
You can bow
สี่แยกไฟแดงเนาะ
You can bow
อืม
You can bow
เห็นบ่เว้า
bow bow bow.
ไปล่ะ เนี่ย เจ้าขยายขยายแบบตรงเลี้ยวซ้ายเนาะ เลี้ยวซ้ายตรงนี้เพิ่นขยายเลนเนาะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ก็ตรงเลี้ยวขวาทั้งสองฝั่งเลย
ตรงไป ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ว่าคันข้อยบ่ถ่ายคลิปเลาเลาก็เว้าบัดพอข้อยหันกล้องไปหาเลาเลาก็หยุมข้อย
I'm going ตรงไป
อ่ะเออตรงไป
Hurry up!
น่ะ
Thank you.
อย่าฮ้องเฒ่า
ตรงไป
ถนนก็บ่ได้แตกต่างจากเมืองไทยดอกทุกคน ก็บ่ได้ดีอิหยังมากมายดอก คนก็ว่าดีก็ดีไปคนละแบบเนาะ ประเทศไทยเราก็ดีจั่งหนึ่งเนาะอยู่อยู่นี่ก็ดีจั่งหนึ่งมันบ่มีอิหยังที่มันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคน ถนนบ้านเพิ่น หกเลนนะฝั่งละสาม มีกฎหมายกำหนดเนาะ ไม่เกินเจ็ดสิบเนาะ ป้ายมาเจ็ดสิบ ถนนธรรมดาเจ็ดสิบ มอเตอร์เวย์ฟรีเวย์เนาะจั่งสิประมาณแปดสิบถึงร้อยสิบ
Camera. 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 You na camera.
ถนน
Ooh, you na
อย่างบ้านหลังนี้ล่ะทุกคนชลิสาอิจฉาเลยซ้ายมือเรานี่ป่า
camera.
ป่าหน่อไม้เขียวๆนี่แหม นี่แหม ฝนตกมาหน่อไม้เป็นตาขึ้นดีเนาะเป็นตาไปเก็บอะนะ อยู่นี่ป่าหน่อไม้หายากเนาะ
Camera.
อยู่อยู่นี่อ่าป่าหน่อไม้มันหายากยาก
อุดรธานี Camera.
อืม
No, stop.
เว้า
Udon Thani Chamanao.
<laughs> ไปสั่งซามะนาวบ่เฒ่า
Chamanao.
แต่กี้ถ่ายคลิป
น้ำลายแตก
เลาบ่ค่อยเว้าเดะ เลาบ่ค่อยเว้าในคลิปชลิสา มื้อนี้เลาเคลิ้มอกเคลิ้มใจหยังบุ ถนนบ้านเพิ่นก็บ่ได้แตกต่างจากบ้านเราดอกทุกคน เพียงแต่ว่ากฎจราจรของบ้านเขาเจ้าเนี่ยมันเข้มงวดอีหลีนะ อ่า อยู่นิวเซาท์เวลส์หรือว่าซิดนีย์นี่อะ โชคดีกว่า
New South Wales Sydney
ทางเมลเบิร์นหรือว่าทางบริสเบนหม้องใด อ่า มันจะมีป้ายบอกตลอดเนาะว่ากล้องอยู่ตรงใดจั่งซี้นะ จับ อ่า เล่นโทรศัพท์ ถือโทรศัพท์หยังมันจะมีบอกเราทุกหม้องเลยนะ แต่ว่าอยู่เมลเบิร์นกับอยู่บริสเบนมันบ่มีนะทุกคน
You know Chamanao.
เขาก็บ่ให้เราเล่นโทรศัพท์แหละ โดยเฉพาะคนขับเนาะอยู่ซิดนีย์น่ะ แต่ว่าคนนั่งข้างชลิสาก็คอยระวังเอาเนาะว่า
Yeah, ขอบคุณค่ะ
อ่า ตรงใดมันมีกล้องแบบจับ หรือว่าแบบ
ขอบคุณค่ะนะคะ
อ่า อิหยังเกาะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ถ่ายเอาเราหั้นนะ บันทึกหลักฐานการเล่นโทรศัพท์เทิงรถจั่งซี้นะ
Ah, he opened.
เออเห็นบ่หลุมก็มีเดะ
He very good boy. He opened today for me.
เพราะว่า หม้องนี้หม้องรถจอด หลายเนาะทุกคน
I go to get my poison.
เออ ไปโลด
I'm going to buy my poison.
ไปโลด
My poison.
ฟ้าวไป
Mm.
You complain me for phone.
Yes.
Don't complain because I'm not complain you buy
Fuck yeah.
you my นั่นอย่าให้ หยุด หยุด
หยุด
Stop don't damn ไป ลูก
<laughs>
เบิ่งรถ ยังสิมาให้เราเสยอยู่ ว่าหั้นลืมโทรศัพท์เนาะ เลาก็จ่มให้ชลิสาก็เลยว่า เจ้าอย่ามาให้ข้อย บัดทีเจ้าไปซื้อแนวเจ้ามักน่ะ ข้อยคือบ่เห็นว่าเนาะ น่ะ ไปซื้อแล้วเนาะ ไปซื้อยาสูบ บ่เห็นว่าเลย ขับรถมาตั้งไกล นายนายทุกคน เว้ากับไอ้จอนเนี่ย อยู่หน้ากล้องก็คือคือดีกันนี่ล่ะ อยู่หลังกล้องบ่ได้เดะหยุมกัน เมื่อวานก็คือกัน หยุมกันไป จักเป็นหยัง เบื่อหน่ายเลาห่าลางเที่ยก็ได้ รถหลายหลายมื้อนี้ วันเสาร์รถเยอะเนาะ โดยเฉพาะตอนบ่ายเนาะ คนก็สิพลุกพล่านแหน่นิดนึงเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดบางหม้องก็มื้อนี้ก็เฮ็ดงานเนาะ ส่วนตัวชลิสาบ่ได้เฮ็ดงานดอกทุกคน เสาร์อาทิตย์เนาะ หยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์กับวันหยุดโรงงานเนาะ ถนนบ้านเพิ่น หลายอย่างก็ดีเนาะ หลายอย่างก็บ่ดีเนาะ อ่า ส่วนที่บ่ดีชลิสามองเรื่อง อ่า หมอเนาะ หมอโรงพยาบาลทุกคน เพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเขาเจ้าเนี่ยมันขาดแคลนคัก มันบ่มีนะ ชลิสาเคยไปหาหมอ ตั้งแต่สี่ทุ่มเนาะเจ็บท้อง สิบโมงเช้าของมื้อต่อมาพี้นะ จั่งได้พ้อหมอเนาะ นี่ล่ะหม้องบ่ดี
What a good boy.
แม่นหยัง
He said to me, bring cash, it's only twenty dollars, ten dollars each.
อะฮะ ถ้า bring cash why you not tell tell me I have cash money
I don't know.
one one each why if cash money
One, one box, one carton,
อ่า
hundred dollars.
It's mean ten
I think you have ten packet inside, I'm not sure.
no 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 ten uh, ten per each
Yeah,
อ่า
ten dollars each.
เออ
Maybe I should buy carton next week.
Carton นั่นน่ะ buy carton เนาะคันซื้อเป็น carton เนาะทุกคน มันร้อยเหรียญน่ะ มันก็ถูกอันละสิบแหม กับคันเราเอาเงินสดมาซื้อเขาสิขายให้เราแค่อันละสิบ ถ้าเราเป็น card card how much
Huh?
Card how much you pay
twenty-three.
seventy three if you cash is a ten
twenty.
seventy
For two box, two pack.
อ่าคันซื้อ
If I buy two packet cash, it's ten dollars each.
อ่า yes
twenty dollars.
yes
Use card, twenty-three, three dollars more.
อ่า อ่าก็จ่ายเงินสดก็อีกราคาหนึ่งเนาะคันจ่ายเงินอ่า เอาบัตรรูดเนาะ
You know why?
แท็บอะมันสิจ่ายอีกราคาหนึ่งเขามักเอา ให้เราจ่ายเงินสด
You know why?
Why?
'Cause this guy...
Yes, I know, but it the a tax season come soon นะ
What tax?
Tax season ไหม
No, no, he not worry. He do same Yakuza.
อ่าเขาว่าเขาโกงเงินว่าซั่นว่าคันสมมุติว่าเอาเงินสดมาน่ะจ่ายสิบแม่นบ่ผู้ขายมัน ก็ได้แล้วแม่นบ่
You know, this same,
สามเหรียญน่ะ อืม
same packet, two packets Wollongong. If I buy Wollongong,
อืม
I only have one shop have this.
เออต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีทุกคน สวยดี โอเค go go go.
I'm talking to you, not the phone. No, because then you want to talk phone.
No, I'm not talk phone. I just said the leaf leaf change color. Okay, go. Wollongong.
I only have one shop have my cigarette, Wollongong, and for two packet they want thirty-four dollars.
อ่า อ่า expensive.
Yeah, ten dollars more here.
อืม But this shop, if you next time you cash money come
twenty dollars, yeah.
อ่า or you want to buy one carton, that's it.
Maybe next week I'll buy carton and see how it go. If it lasts me all week.
Uh, I'm not think so because you look too much, you smoking too much.
No, not really.
Yes, you are.
Only when I'm boring at home.
Yes.
Work, I have one, one every hour and a half.
อืม เอ้ย
What are you waiting for, you you fucking idiot?
ลุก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  เกือบ แม่นสวน
I see you, bro. I see you. I'm jealous. What the fuck? You have fun.
อ่าเกือบแม่น
And what I'm doing? I'm driving a fucking car.
จูบดากกันทุกคน รถบ่มีบ่ไป รถมีผัดไปนี่เขาเจ้าขายดอกไม้เนี่ยทุกคนข้างทางมื้อนี้วันแม่เนาะเนี่ยเจ้าขายดอกไม้วันวาเลนไทน์ก็ขายตัวนะวาเลนไทน์ he come here to this shop
Valentine's.
For flower
I'm never buy anything from this little shop.
เนี่ยเนี่ย สะพานข้ามแม่น้ำเนาะนะอันนี้เป็นอ่าโรงงานแอร์ไดกินนะโรงงานใหญ่คันได้ทำอยู่นี่คือสิดีล่ะทุกคน แต่ว่าจักสมัครไสเนาะมันต้องสมัครผ่านเอเจนซี่อะข้างทางเนาะอ่าทางนี้ก็จะเป็นอ่าสนามม้าเนาะเขาเจ้าเลี้ยงม้าขี่มาขี่ม้าได้เนาะเป็นสโมสรนะทุกคน ถนนบ้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านดีอยู่ อาจจะบ่หรูหราเท่าประเทศไทยเราเนาะก็ผ่านในระดับหนึ่งอยู่นี่ก็ต้นยูคาลิปตัสเนาะ
Fucking stupid fucking lights. What are we waiting for? This malaka with a bicycle.
นั่นได้อีกละเขาเดียว
Huh?
อาจารย์อย่าเว้าบ่ม่วนเว้าดีๆเฒ่า
I can sit here two minutes for, for no reason.
Because somebody uh, you
No, there's a malaka up there with a bicycle.
yes yes
You press the button. Oh, oh.
อืมให้อีกไฟแดง มีปลาผือปลากบพร้อมเนี่ยเบิ่งคือกันกับบ้านเราแหละไม่แตกต่างมา
Oh.
<laughs> หมาเหี่ยวเทิงรถได้เอาลงมาล้างเนาะ
This fucking guy. Why he not stay over here?
ให้ ให้เขาอันนี้ก็เป็นหม้องเลี้ยงม้าเนาะทุกคนข้างนี้เขาเจ้าเลี้ยงม้าข้างในเนี่ยตรงนี้คอกม้าเนาะ In horse inside เนาะเนี่ยเลี้ยงม้าได้ทุกคนมาเลยอ่าตรงข้างหน้าก็เป็นลิเวอร์พูลเนาะบ้านพี่ใจ ที่รู้จักกันใน YouTube เนาะแต่ว่าบ่เคยไปหาเพิ่นดอกทันได้พ้อตัวจริงเพิ่นครึ้มมาแล้วเนาะฝนตกหรือเปล่าบ่มั่นใจเนาะนี่การจราจรสุดจัดเลยจ้าเนาะ
My nail.
ในเราถ้า you cut little bit another night that's it.
Yeah, it's not the same as this one. Look.
Yes, not the same, but it's okay.
Mm.
Night more than before บรรยากาศถนนในซิดนีย์นะจ๊ะเนาะ